โอ้ถ้ารากฟันเทียมดีดีกว่าเยอะมากครับเหมือนมีความรู้สึกว่าไม่ต่างอะไรกับฟันจริงเลยครับผมบางทีจับไปก็ยังไม่รู้สึกเลยว่าอันไหนฟันจริงหรือฟันเทียมไม่ต่างกันครับ ครับชื่อโชคชัยครับผม ฝังฝังรากฟันเทียมครับผมแล้วก็ ทุกเกือบทุกอย่างครับมาทำที่นี่หมดเลยครับ คือถอนฟันไปนานแล้วครับผมแล้วก็ฟันเริ่มจะเอียงๆแล้วก็เลยหาเอ่อ ฝังรากฟันเทียมก็เปรียบเทียบกับหลายๆที่ครับหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตครับผมนะก็จนมาเจอที่นี่เห็นว่าน่าสนใจดีก็เลยลองเข้ามาปรึกษาดูครับ ก็ดูจากสถานที่นะครับแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือที่ค่อนข้างที่จะดูดีทันสมัยครับแล้วก็ถ้าเปรียบเทียบราคากับที่อื่นเนี่ยถือว่าไม่แพงเลยครับผมที่นี่ราคาดีมากครับผม ตอนนี้ทำไปสองสองซี่แล้วครับเคยลองทำเอ่อฟันปลอมแบบ ไม่ไม่ถาวรนะครับแบบถอดได้แล้วแต่รู้สึกว่า มันมันลำบาก <laughs> ใช้ชีวิตลำบากเจ็บด้วยครับผมสู้รากเทียมไม่ได้ครับ โอ้ถ้ารากฟันเทียมดีดีกว่าเยอะมากครับเหมือนมีความรู้สึกว่าไม่ต่างอะไรกับฟันจริงเลยครับผมใช้ชีวิตได้ปกติแทบไม่ไม่รู้สึกอะไรเลยครับผม บางทีจับไปก็ยังไม่รู้สึกเลยว่าอันไหนฟันจริงหรือฟันเทียมไม่ต่างกันครับ ตอนแรกก็กลัวนะครับว่าฝังรากฟันเนี่ยจะเจ็บเพราะว่ามันต้องผ่าเจาะกระดูกอะไรเงี้ยครับแต่พอได้ทำจริงๆนี่ผมว่าเจ็บเจ็บน้อยกว่า ถอนฟันหรือว่าอุดฟันนะครับผม <laughs> แทบไม่เจ็บเลยดีกว่าครับผม ก็ ลองลองมาดูครับผมแล้วถ้าลองทำครั้งหนึ่งผมคิดว่าคงไม่อยากกลับไปใส่แบบฟันแบบถอดได้ฟันปลอมแบบถอดได้แน่นอนมันใช้ชีวิตดีกว่ากันเยอะแล้วก็ไม่เจ็บครับ <laughs> ก็ก็อยากให้ลองมาดูนะครับลองลองมาดูก่อนก็ได้ลองมาคุยมาเปรียบเทียบที่นี่ผมคิดว่า น่าจะ มีภาษีดีกว่าที่อื่นหลายๆที่ <laughs> ลองมาดูครับผม